สวัสดีจากอิงเอ้ยบ่แม่น <laughs> บอกผิดแล้วบัด <laughs> สวัสดีจากยโสธรจ้ะพี่น้องคะมื้อนี้มาโพอยู่ยโสแล้วบ่ทันได้ล้างหน้าล้างตาซ้ำมาฮอดบ้านนี่ <laughs> มาฮอดบ้านยังบ่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผ้ายามมื้อเช้าหนาวเสยเป็นหนาวหนาวแหมพี่น้อง หนาวอันแต่ก็บ่หนาวแฮงหรอกแต่ว่าต้องใส่เสื้อแบบว่าพอได้อุ่น ตากแดดก็อุ่นอยู่ พอดีเลยจ้ะมาฮอดบ้านกันเพิ่นเกี่ยวข้าวก็เลยมาสะข้าวตากข้าวนั่นนะพี่น้อง ตากอยู่อันมันเจ้าของ ตากอยู่ที่เจ้าของมันบ่มีหม่องทางอันนั้นทางคู่เขาเจ้าตากเต็มหมดแล้วนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยปีนี้มาผู้เดียวมันก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดถ้าแม่นไมเคิลมานี่โอ้ยเจ้าสิตื่นเต้นคักอยู่เด้เบิ่งน่ะเพิ่นมาสิมาซอยน่ะให้ตากข้าวได้แล้วถ้าแม่นไมเคิลมา <laughs> แต่ว่าเราบ่เคยเห็นตากแบบนี้แล้วมีแต่ใส่แบบว่ารถแล้วก็เอาเข้าเครื่องอะนะ
อบไปเลยใส่ความชื้น
เออไล่ความชื้นออกเออเพิ่นคือสิมักคักพี่น้องค่ะใช่มาธุระนะบัดลูกบ่ทันได้บ่ได้ปิดเทอมเพิ่นก็เลยอยู่เลี้ยงลูก <laughs> คนเลยได้มาใช้เดียวพี่น้องค่ะมาชมบรรยากาศหลังบ้านกัน โอ้ยเจ้าได้เบิ่งคลิปข่อยบ่ตัวข่อยใส่เครื่อง อันเขาเอิ้นว่า เครื่องอันคือจังเครื่องอบมันแม่นนะไผ
อ๋อ
เครื่องกำจัดความชื้นว่าซั่น
ตัวนี้มันสิอบออกมาเลยบ่
มันก็บ่ชื้นคือออกมาแห้งตามที่เฮาต้องการก็สิตั้งความชื้นว่าเขาสิเอาส่ำใดน่ะนะ
อ๋อ
ก็บ่ให้แห้ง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 มันสิเบาเพิ่นว่า
มันใช้เวลาโดนบ่ปะ
บ่แห้งแห้งมันเบาเฮาก็บ่ได้ราคาไงเอาส่ำที่เขาส่ำเขารับได้น่ะนะส่ำร้านเขารับนั่น
อ๋อเขาความชื้นเท่าใดเท่าใดเท่าใด
เออความชื้นเขาสิตั้งความชื้นใส่เครื่องโอ้ยเอาข้าวเฮาไปอบอยู่อังกฤษเนี่ยเป็นหยัง <laughs>
แม่นอยู่บ่ต้องเสียเวลามาตากบ่ต้องมาเล่นกับฟ้ากับฝน
เออ แต่ว่ามันอันนั้นหรอกว่ามันก็ต้องหลายๆเนาะเครื่องมันแพงอันนี้บ้านเฮาเฮ็ดพอส่ำแบบว่าพอได้กินได้อยากมันตากเอาจ้ะมาเด้อพี่น้องฮอดมาหาแล้วเพิ่นเกี่ยวข้าวมื้ออันนี้แดดที่สองบ่นะไผ
แม่นครับ
แดดที่สอง
ใกล้แห้งแล้วล่ะกำลังสิ
ใกล้สิแห้งแล้วว่าซั่นค่ะใกล้สิแห้งแล้วเบิ่งแหน่ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนี่
ข้าวเจ้าครับ
ข้าวเจ้าเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวเจ้า
หอมหอมหอมข้าวหอมข้าวบ้านเฮา
ข้าวเหนียวบ่ทันได้กินมา
อืม
รอข้าวเหนียวอีก
อันนั้นบ่ได้หลายบ่ปีนี้หมายถึงว่า
ปีนี้ก็ได้กว่าปีที่แล้วอยู่
เออผลผลิตดีกว่าปีที่แล้วอยู่
แม่น
ปกติเพิ่นว่าเพิ่นก็สะไว้เลยก็ได้ว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นย้านหมากับแมวมาเคลียร์มันก็เลยเอาต้อมกันไว้ก็เอาผ้าต้อมไว้มื้อตอนกลางคืนน่ะเอาผ้าต้อมไว้พี่น้องส่วนมากซุมื้อนี้มีแต่อันนั้นเด้มีแต่รถเกี่ยวเนาะบ่มีบ่คนบ่เกี่ยวเองแล้ว
แม่นบ่ต้องไปเกี่ยว
น้อยแม่นบ่ เออ เขาจังพุ่นจ้ะ ได้หลายอยู่ปีนี้เพิ่นว่า
11 โมงมันก็มากลับอีกเทื่อนึงมันจังแห้งเร็ว
เฮ็ดเอาเองบ่นั่นหรือซื้อ
เฮ็ดเอาเอง
โอ้ <laughs> แนวกับข้าวว่าซั่นนะไผเพิ่นว่านี่ไผถามว่าอีหยังเนี่ยว่าซั่นนี่แนวกับข้าวเพิ่นโอ้ เพิ่นว่าตากไว้แล้วก็ต้องช่วงประมาณ11โมงก็มากลับว่าซั่นโอ้เพิ่นคิดเอาเองเพิ่นได้นี่แนวนี้ใส่ลอง example กันน่ะนะไผ
เวลาเอาเกี่ยเอามากลับมันเอาก็กลับแนวนี้แม่น
โอ้เหมือนเออโอ้ กลับขึ้นนะเสร็จดีเออ
แม่นขึ้นมาแนว
มันแนวเคลียร์เออ เออดีแต่ละ
มันจังหัน
มันจังเสมอมันหมายถึงว่าไอ้แห้งเสมอ
แม่นมันจังแตก มันจังเอาอันซุ่มอยู่ตารางขึ้นมาให้เฮาอะนะ
เออ เพิ่นเฮ็ดเอาเองเพิ่นได้แนวกิ่งเขาเพิ่น <laughs> แนวกับเขาเพิ่นว่า เออ อืม
เพราะว่าถ้าเฮาเอาแนวนั้นมันก็สิกวดเขาเป็นกองไว้คือเก่าอะนะก็เลยเอาแนวนี้มาเฮ็ด
เออเออ อืม
ต้องเฮ็ดแนวนี้มันก็น่าว่าซั่น
โอ้มันจังแตกดีเนาะค่ะแบบนี้หมายถึงว่าเขาแยกออกจากกันดีนะพี่น้อง โอ้ดีดีดี
นี่จะเป็นแนวกับเขา
เออแนวกับเขาอันนี้เพิ่นอันนั้น เพราะว่าตอนสระที่แรกเพิ่นใส่ตัวนี้เหมือนขาดใช่ไหมคล้ายๆขาดเนาะ
แม่น
นี่ใส่ตัวนี้บัดยามมันอีก สักหน่อยก็มากลับเอาตัวนี้แล้วกลับว่าซั่นเพิ่นว่าอืม
ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตอม
อืม
ตัวว่างอยู่ข้างบนจะเป็นตัวเวลาร่วม
นี่บ่แนวตอมเขาโอ้ตอมเขา
แม่น แม่น เวลาเนี่ยจะสิใช้ตัวนี้กวดกลับเข้ามา
เออเออ อ๋อเออกวดเข้ามา เพิ่นกวดเขาอันตอนกลางคืนน่ะนะพี่น้องตอมเขาแบบนี้ให้มันเป็นคู่ๆเข้าไปแบบนี้ตอนกลางคืน
ตัวนี้จะเป็นตัวตอม
อืมอืม
แต่ว่าตัวตาก
เออ
ตัวตากออกสิเป็นตัวดี
เออมีสามอุปกรณ์ <laughs> เออ นี่แหล้ว วิถีชีวิตแต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปเด้พี่น้องสมัยตุข่อยน้อยๆมันบ่ได้เป็นแนวนี้เด้ใช้มือเกี่ยวแล้วก็ตีเขา
เอาเป็นล้าน
เออเขาขึ้นลานเขาขึ้นอันเหล้านะ เดี๋ยวนี้มันเป็นจั่งซี้จ้ะ ถ้ารถเพิ่นมาเกี่ยวให้ในมือเดียวก็แล้ว แต่ว่ารถเพิ่นก็ติดหลายหม้องอะนะหม้องไปเพิ่นใกล้หม้องใดเพิ่นก็ของเราก็ได้เกี่ยวนำเพิ่นไปนำจั่งซั้นนะ มาฮอดก็เลยได้มาเบิ่งตากข้าวหมู่เจ้าก็เลยถ่ายสู่หมู่เจ้าเบิ่งนี่ตากข้าวบ้านเรา เอาไปฝากพ่อใหม่พร้อมจ้ะ พ่อใหม่เลาสิ บ่ได้ตากอยู่พู้น แต่ว่าเลารู้อยู่ดอก ว่าอั่นเฮ็ดให้มันแห้งอะนะ บ่ให้มันขึ้นราบ่ให้มันขึ้นอันนั้น นี่แล้วจ้ะ บ่ทันแล้วง่ายดอกเพราะว่ารอรถน่ะ รอรถเขาเจ้าไปลงให้เกี่ยวให้ แถวนี้เขาเจ้าลงไปหมดแล้วเด้คุณ มันก็สิเป็นถ้ารถลงหม่องใดมันก็สิไปเรื่อยๆเกี่ยวให้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะหมายถึงว่า นี่แล้วพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตบ้านนอกเฮา ข้อยถามเพิ่นอยู่ว่าหั่นว่าเฮ็ดอีหยังเพิ่นเลยว่าเอากิ่งกลับเขานั่นนะ เวลาซะออกแล้วนั่น อันกองใหญ่ๆเนี่ยมันกิ่งบ่ได้ <laughs> พุ่นกิ่งม่วนพุ่นน่ะเพิ่นยามเพิ่นกลับมานะแนวกิ่งเพิ่นนั่นเออ น่ะเด้เพิ่นก็บ่ฮู้เด้ <laughs> เลยบอกเพิ่น มันมีอยู่3ตัว นี่แนวเอาออกก็คือขาด ไม่คล้ายๆขาดอันอำนาจไผเฮ็ดอยู่นั่น 2-3 ชั่วโมงมากลับ ข้าวบ้านเฮามันสิเม็ดเรียวๆเนาะข้าวบาเล่ข้าวสาลีมันเม็ดกลมๆเด้
เขายังว่าอยู่คือเขานก
เออนั่นล่ะทายให้เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าว่ามันคือข้าวนกว่าซั่น
เจ้าหลาย ต้นมันก็คือเขานกแต่ว่า
เออ
บ้านนกบักหลาย
ข้อยก็ว่าคืออีหลีโอ้ยนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าสิถ่ายให้เบิ่งเด้อสิถ่ายหลายๆคลิปไว้ถ้าเบิ่งพร้อมยามนั้นเอาไปให้ไมเคิลเพิ่งเบิ่งพร้อมจ้ะ ละตากข้าว
เสียดายเอาลงใหม่บ่ได้มา
เออ ลุงใหม่มากอะสามเขยเลยพ่อใหญ่ดี อันนั้นไผแล้วก็พ่อใหญ่ใหม่พ่อใหญ่ใหม่เราเฮ็ดเป็นเด้เราว่าเราเป็นการเกษตรที่พุ่นนะ เราเข้าใจอยู่ว่าเป็นแนวใด
เขาก็มาลองมึงว่าแบบ ตากแบบว่าได้ใช้เงินเครื่องอบไหม
เออ <laughs> ตากด้วยแดดน่ะนะ
แบบนี้แบบธรรมชาติโดยตรง
เออตากด้วยแดดธรรมชาติแต่ว่าญี่ปุ่นเพิ่น
พลังงานแสงอาทิตย์
เออญี่ปุ่นเพิ่นใส่เครื่องอบ เอาปีนี้มันดีกว่าปีกายบ่นะไผราคามัน
แม่นเพราะว่า ปีนี้มันมีเขาเขมรเข้ามานะ
มันราคาตันละประมาณหมื่นเนาะเห็นป่าแล้วว่า หมื่นกว่าบาทบ่ตันหนึ่งป้าวีว่า
หมื่นพัน
เออทุกข่อยเขาทุกข่อยได้ถือเด้อปีนี้เขาอันสาบาเล่กับสาลี่นี่ตันละ7,000กว่านึงปีนี้ โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวสู้เขาเจ้าเฮาบ่ได้ปีนี้ แต่ว่าปีกายนี่ได้หมื่นอยู่ปีกายนี่ นั่นถึงเวลาให้เขาแล้วจ้ะ ก็คือเอาเข้าเอาตอมเขามาแล้วก็เอาเขาใส่ในกระสอบนี่แหละภาษาอีสานคือให้เขาแล้วก็เก็บไว้ถ้ามันแห้งมันก็เก็บไว้นานนะจ๊ะแห้งแล้วก็เก็บไว้ได้นาน ก็สินับสอบว่าได้ประมาณจักสอบจังซี่นะจ๊ะ อันนี้ประมาณ1/4ของหน้าเพราะว่ายังบ่ทันได้
แม่นบ่
หมดนะจ๊ะเขายังไม่ทำให้หมดเขายังไม่เกี่ยวให้หมดรถยังไปบ่ถึง
ขาดไปเลย
รถเกี่ยวข้าวยังไปไม่ถึง นี่แหละเขาก็ให้เขาเอิ้น ภาษาอีสาน ใช่บ่ไปอันให้พอบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมันคายเนาะแดงเนาะ
ผู้มัดสอบผู้มัดสอบ
เออแดงมัดเออ
มัดใจเร็ว มาตอกมัดตอก
มัดตอก
ผู้ใดอยากได้มาขอตอกมาเด้อ
ป้ามัดบ่เป็นเด้
ใครจะได้ก็มาเอาเด้อมาตอก
ขอตอก
มาขอตอก
มัด
มีแดงมัด
แบบตอกนี่มัดบ่เป็นเอาแม่แดงมัดเบิ่งดู มันใส่เทคนิคอยู่เด้ ใส่เบิ่ง
การมัด
มันมีเทคนิค
จุ่มใส่กันดีๆ เกี่ยว
เดี๋ยวบ่อยู่จักเทีย
พูด
ตอกมัดใจ
บ่อยู่มันนี่เต้มัน
หูไปดิ
เอ็ด
เพิ่นตอกมัดใจ
เซลแม่แดง มันน้องนุชเพิ่นใส่เสื้อกันค่ายมาอย่างดีเด้ ว่าเธอได้เฮ็ดหลายสอบหรอฉันบ่ไปเฮ็ดแล้วฉันบ่ได้ใส่เสื้อต้องใส่เสื้อแขนยาวมันค่าย แม่แดงเพลงหยังก่อนถ้าให้เขานี่ข้าวขึ้นลานมึงดู
เขาออกโอ้ยมันไม่เข้าขึ้นลาน
มันก็เปรียบเทียบเนาะข้าวขึ้นลานหยังก่อน สัญญาณก็ผ่านสิ้นไปนั่นแหม่
เข้าขึ้นลาน
ได้หกบ่
ผ่านสิ้นไป โอ้ยมันบ่แม่นดอก
จักแล้ว
มันบ่เป็นเด้
สอบเขาขายจังไหน
ไปละ5 บาทครับ
โอ้สอบมันใบละ5ติโอ้ยมันคือบ่ทนแท้
ปีต่อปี
ปีต่อปีใส่ได้แค่ปีต่อปีใบละ5 บาทพี่น้องเพราะว่านี่เห็นบ่กองเต็มอยู่นี่มีแต่ มีแต่เสียหายทั้งนั้นเลยกองเต็มอยู่นี่เอาทิ่มเลยทิ่มหลายแห้งสอบเก่าน่ะเต็มเลยได้ไปซื้อสอบใหม่
อันนี้มันไม่ตอบว่า
ซื้อสอบใหม่มา
ใส่เขาปีต่อปีเลยตรง
บอกโอ้
ใส่ได้ปีต่อปีนอกนั้นมันขาดเร็ว บ่คือสมัยก่อนเนาะสมัยนั้นเขาใส่
ว่ามันสอบปุ๋ย
แม่นบ่
อันนี้มันสอบเขาไม่ใส่เขาโดยตรง
เออ
ไม่บาง
แบบว่าเขาเคยขายว่ากำหนดนี่ใส่ปีต่อปีมันวะ
มันบางมันอ่อน
เออฮะ เนี่ยจ้ามันแห้งแล้วก็ดีก็เลยเก็บเที่ยเกี่ยวหน้าอื่นมากก็ได้มาตากอีกนะจ้า พี่น้องนี่ล่ะวิถีชีวิตชาวนา
เอ้ยวินอยู่แถวนั้นไม่ก่อน
ชาวนาทางอีสานบ้านเราจ้ะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปหลายเนาะจ้ะเนาะเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปหลายเดี๋ยวนี้ก็ใส่รถอย่างเดียวรถเกี่ยวรถบาน นี่แหละคนก็มาทำแบบนี้แหละมาทำแบบนี้ถ้าผู้ใดบ่ตากก็ขายเลยขายแบบเปียกๆนะจ๊ะ ก็เลือกเอา แล้วแต่ เอาอยากเอาเก็บไว้เขาก็มาตาก
น้องนุช